คณบดีศิริราชระบุศึกโควิด-19 ไม่รู้ปลายทางอยู่ตรงไหน ชี้คนฉีดวัคซีนแล้วติดเชื้อพบปริมาณเชื้อในจมูก ลำคอไม่ต่างจากคนไม่ฉีดวัคซีน ศาสตราจารย์ดร.นายแพทย์ประสิทธิ์วัฒนาภา คณบดีคณะแพทยศาสตร์ศิริราชพยาบาล กล่าวถึงสถานการณ์โรคโควิด-19 ตอนหนึ่งว่า เชื้อโควิด-19 สายพันธุ์เดลต้าไม่เพียงแพร่ระบาดได้เร็ว แต่เร็วกว่าสายพันธุ์อัลฟาประมาณ 60% มีหลักฐานชัดเจนว่าก่อให้เกิดอาการที่รุนแรงและอันตรายมากกว่าสายพันธุ์เดิม โดยเฉพาะอย่างยิ่งผู้ที่ยังไม่ได้ฉีดวัคซีน นอกจากนี้ยังพบอาการรุนแรงในกลุ่มคนที่มีอายุน้อยลง ซึ่งเป็นผลมาจากหลายปัจจัย ศาสตราจารย์ดร.นายแพทย์ประสิทธิ์กล่าวด้วยว่า ผู้ที่ได้รับวัคซีนครบไม่ว่าชนิดใด ยังมีโอกาสติดเชื้อและแพร่เชื้อได้ รายงานจากสหรัฐอเมริการะบุว่า ความสามารถในการแพร่เชื้อไม่แตกต่างจากผู้ที่ยังไม่ได้รับวัคซีน แต่อาการมักไม่รุนแรง รายงานจากมหาวิทยาลัยวิสคอนซินพบว่าผู้ที่ฉีดวัคซีนครบแล้ว ยังพบปริมาณไวรัสในจมูกและคอ ไม่ต่างจากผู้ที่ยังไม่ได้ฉีดวัคซีน ดังนั้นสัดส่วนของประชากรที่ได้รับวัคซีนที่มากพอจะมีส่วนสำคัญในการลดการแพร่ระบาดและอัตราการเสียชีวิต แต่ไม่ควรยกเลิกหรือผ่อนคลายมาตรการระวังตนเอง ควรสวมหน้ากาก รักษาระยะห่างระหว่างบุคคล หมั่นทำความสะอาดมือ หลีกเลี่ยงการอยู่ในที่ที่มีคนจำนวนมากในพื้นที่จำกัด ศึกโควิด-19 เราไม่รู้จริงๆว่าปลายทางอยู่ตรงไหน หวังว่าเทคโนโลยีจะเอาชนะกับไวรัสที่กลายพันธุ์ แต่ทั้งหมดประชาคมโลกต้องช่วยกัน ถ้าปล่อยให้มีการระบาดเยอะๆ มันก็มีโอกาสจะมีการกลายพันธุ์ใหม่ๆเกิดขึ้นได้อยู่เรื่อยๆ
เชื้อโควิด-19 สายพันธุ์เดลต้ามันไม่เพียงแค่แพร่ระบาดเร็วอย่างเดียว นะมันแพร่เร็วกว่าสายพันธุ์อัลฟาประมาณ 60% แต่ตอนนี้มีหลักฐานชัดเจนพอสมควรแล้วว่ามันจะก่อให้เกิดอาการที่รุนแรงแล้วก็อันตรายมากกว่าสายพันธุ์เดิมโดยเฉพาะยิ่งในกลุ่มคนที่ยังไม่ได้ฉีดวัคซีนผมย้ำอีกครั้งอย่ากลัววัคซีนเพราะนั่นเป็นสิ่งที่ดีที่สุดที่จะลดเราป้องกันตัวเราอาจจากอาการที่รุนแรงหรือการเสียชีวิต นอกจากนี้ อีกสิ่งหนึ่งที่พบคือตอนนี้เริ่มพบว่าผู้มีอาการรุนแรงไปพบในกลุ่มคนที่มีอายุน้อยลง อันนี้อาจจะเกิดจากหลายปัจจัยนะครับบางประเทศก็มีการวิเคราะห์สืบเนื่องจากคนสูงอายุได้การฉีดวัคซีนแล้วเพราะฉะนั้นเราก็ไปเจอคนที่อายุน้อยลงแล้วก็เข้ามาและประกอบกับตัวธรรมชาติของไวรัสเองอาจจะก่อให้เกิดความรุนแรงเพราะฉะนั้นไม่แปลกใจที่ตอนนี้ในหลายประเทศเราจะพบว่าคนไข้ที่มีอาการรุนแรงนั้นเราเจอในกลุ่มคนอายุน้อยลงเมืองไทยก็เช่นเดียวกัน และคนที่อายุน้อยลงจำนวนไม่น้อยมีปัจจัยเสี่ยงโดยเฉพาะยิ่งโรคอ้วน นะในประเทศไทยเราเจอคนที่มีน้ำหนักเกิน100กิโลแล้วก็มีการเสียชีวิตมีการเจ็บอย่างมากมายอย่างมีอาการเจ็บป่วยที่รุนแรง ผู้ที่รับวัคซีนครบ ไม่ว่าจะเป็นวัคซีนชนิดไหนผมเอาประเทศต่างๆมาเพื่อให้เห็นมีความหลากหลายการฉีดวัคซีน ยังมีโอกาสติดเชื้อและแพร่เชื้อได้ รายงานจากอเมริกานะครับว่าอัตราความสามารถในการแพร่เชื้ออาจจะไม่แตกต่างกันเลยกับคนที่ยังไม่ได้รับวัคซีน แต่แน่นอนติดเชื้อมาอาการไม่รุนแรง รายงานจากมหาวิทยาลัยวิสคอนซินในสหรัฐอเมริกาเขาพบว่า คนที่ฉีดวัคซีนครบแล้วในอเมริกานะครับแต่พอไปตรวจปริมาณไวรัสในจมูกกับคอ พบว่ามีปริมาณเชื้อไม่ได้แตกต่างไปจากคนที่ยังไม่ได้รับการฉีดวัคซีน อันนี้เป็นรายงานการศึกษาที่ยังไม่ได้ตีพิมพ์เราใช้คำว่า preprint data ซึ่งเริ่มออกมาแล้ว แปลว่าอะไรแปลว่าคนเหล่านี้ถ้ามีเชื้ออยู่ในจมูกมีโอกาสจะแพร่ไปให้กับคนอื่น แล้วก็ในหลายประเทศพบว่ามีการติดเชื้อในเด็กมากขึ้นแต่อาการไม่รุนแรง นะครับในออสเตรเลียเนี่ยมีการพบถึง 25% มีการติดเชื้อในเด็กแต่อาการไม่รุนแรง และนี่คงเป็นเหตุผลหนึ่งนะครับที่ว่าตอนนี้ ระบบการฉีดวัคซีนมีการพูดถึงการฉีดวัคซีนในเด็ก เพราะถ้าสมมติเราไม่ฉีดวัคซีนในเด็กเด็กมีการติดเชื้อเยอะอยู่ไม่มีทางเลยที่จะเกิด herd immunity หรือภูมิคุ้มกันหมู่พอที่จะจัดการกับไวรัสตัวนี้งั้นตอนนี้จะเห็นว่ามีการเริ่มมีการผลิตวัคซีนเพื่อปลอดภัยในเด็กเล็กและก็หลายประเทศก็เริ่มมีนโยบายในการจะฉีดวัคซีนลงไปถึงอายุ 12 ปี ข้อสรุปต่อไปคือสัดส่วนของประชากรที่รับวัคซีนถ้ามากพอจะมีส่วนสำคัญในการลดการแพร่ระบาดและก็อัตราการเสียชีวิตแต่ย้ำนะครับไม่ควรเป็นข้อบ่งชี้ในการยกเลิกหรือผ่อนคลายตนเอง เราเห็นตัวอย่าง 2-3 ประเทศมาแล้วที่คิดว่าฉีดเยอะพอแล้วบอกเลิกใส่หน้ากากได้แล้วตอนนี้ก็ต้องกลับมาใส่หน้ากากต้องกลับมารักษาระยะห่างฉะนั้นสิ่งเหล่านี้ยังเป็นสิ่งที่จำเป็นการใส่หน้ากากการรักษาระยะห่างระหว่างบุคคลการหมั่นทำความสะอาดมืออยู่สม่ำเสมอหลีกเลี่ยงการอยู่ในที่ที่คนจำนวนเยอะๆการแพร่ระบาดของคนจำนวนมาก อันนี้เป็นสิ่งที่ต้องระวังนะครับประเทศใดก็แล้วแต่ ที่มีการแพร่ระบาดคนจำนวนเยอะๆเช่นต่อ1วันเป็นหลักหลายๆหมื่นคนต่อวันเนี่ยบ่อยครั้งเรามองย้อนหลังเราจะพบมีสายพันธุ์ใหม่เกิดขึ้นในประเทศนั้น เพราะทันทีที่มีการติดต่อผ่านจากคนหนึ่งไปคนหนึ่งไปเรื่อยๆเนี่ยโอกาส RNA ไวรัสตัวนี้เนี่ยจะเกิดการกลายพันธุ์ก็ง่าย และถ้ามันเกิดการกลายพันธุ์เข้า เกิดโชคร้ายสายพันธุ์ที่เกิดมีการกลายพันธุ์ใหม่มันแพร่ระบาดเร็วกว่าเดิม มันจะแทนสายพันธุ์เดิมพูดง่ายๆแทนด้วยสายพันธุ์ที่แพร่เร็วกว่าเดิมตัวอย่างที่เราเห็นมาแล้ว ตอนมีวู่ฮั่น ต่อมามีสายพันธุ์แอลฟาคือสหราชอาณาจักรก็ไปแทนวู่ฮั่น พอมีเดลต้าก็มาแทนสายพันธุ์แอลฟาหรือสายพันธุ์สหราชอาณาจักร ไม่อยากจะบอกแต่ว่าศึกโควิด -19 เราไม่รู้จริงๆว่าปลายทางจะอยู่ตรงไหนหวังว่าเทคโนโลยีเราจะชนะกับความสามารถของไวรัสที่มันกลายพันธุ์แต่ทั้งหมดเนี่ยประชาคมโลกต้องช่วยกัน ก่อนถ้าตราบใดยังปล่อยให้มีการแพร่ระบาดเยอะๆมันมีโอกาสจะมีการกลายพันธุ์ใหม่ๆเกิดขึ้นได้อยู่เรื่อยๆความปลอดภัยจากเชื้อโควิด -19 ในประเทศใดประเทศหนึ่งมันเกิดขึ้นไม่ได้หรอกถ้าสถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อในโลกนี้ยังเป็นอย่างมากมาย งั้นพูดง่ายๆจะไปบอกว่าประเทศฉันปลอดภัยขณะที่ประเทศอื่นติดเชื้อเยอะผมยืนยันเลยครับไม่เกิดหรอก เพราะการเดินทางระหว่างประเทศปัจจุบันมันง่ายมากของหนึ่งชิ้นส่งจากที่หนึ่งไปที่หนึ่งมีโอกาสจะนำไวรัสเข้าไปด้วยแล้วมันเข้ามาโดยที่เราไม่รู้ตัว